สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องสีนกชาแนลนะคะ มือนี้นะคะ มาตามหวยคุณแม่ขวัญนะคะ ตามตัวเลขคุณแม่ขวัญเนาะผู้ใดเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกเนาะ วันนี้ก็อยู่เฮียนแม่ขวัญเดี๋ยวจะเข้าไปตามตัวเลขนะคะ ตัวเลขสูตรคำนวณแม่ขวัญเนาะจักสูตรจักฝันล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าได้มานํกันก็เอานะคะ ไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเนาะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จ่าดอกไม้ก็งามงามกล้วยไม้หน้าบ้านแม่ขวัญเนาะค่ะ ดอกสีม่วงนกก็มักสีม่วง ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะไปฟังน้ำกันเลยงวดนี้หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกสี่จะได้ตัวไหนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่
จ้
สวัสดีค่
ขวัญค่ะ
า
ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ มากับ
อ่า
ช่อง channel เนาะค่ะเนาะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สีนก
ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ
สวัสดี ค่ะ
ถ่ายเลยคนทั้งผู้ให้
อืม
อุ้ยคนงามเนาะค่ะ
โอ
มากับคนงามอีหยังกะ
้ แต่มันคักเนาะมีแต่ผู้
นั่นดอกเนาะค่ะสีนก
อืม
คักๆเนาะ
อืมอ่ะ
มาหยังล่ะ
โอ้ยกับสิได้มาตาม เลขคำนวณของคุณแม่แล้วเนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณแม่เฮ็ดเลขหวยเลขคำนวณให้เนาะค่ะก็ได้ว่าสิมาถามแม่เบิ่ง
หาอยู่หนึ่งหันอัน ซื้อ สองหาหามันออกสองหาบ่ได้ ตัดซื้อ
บ่ตัดซื้อบ่แม่
บ่
อืม
ยามมันถึงเนาะมันเป็นจังซั่น
โอ้ยคุณแม่ก็ตลกตลก
บ่ตัดซื้อ ตลกตัว
อืมคลายเครียดไปน้ำกันเนาะค่ะ
เลขเจ้าของคักๆนั่งบ่ตัดซื้ออยู่
อืม
สองหาหาแล้วมากนะมากหาเนาะหนึ่ง
อืม
บ่ตัดเลนเตี้ย
บ่ตัดเลน
มาขาก็แล้วใส่ซะสองตัวติแม่
ใส่ซะสองตัว
ฟันดีแล้วบ่คะคุณแม่งวดนี้
ว่านฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่ ฝันว่าน ไปแต่ว่าย่านตัดเลขโตเก่ามากล่ะ จักสิโตใดฝันเมื่อคืนนี่เด้ฝันไปมาหน้าทงเก่าเห็นไหม
อืม จ้ะ
ฝันแบบนี้เลขถูกแน่นอนเตี้ย
เขาเจ้าเขาเจ้ามาขออยู่ว่าซั่นเขาเจ้ามา
<laughs> เจ้าฝันแบบใด
อืม
ขออยู่ดินหั่น
อืม
อยู่ในสวน แม่ป่าเฮาเห็นไหมป่าลุยเฮาเห็นไหม
อืม
อืม
เลยว่า เขาบ่ให้อยู่เจ้าเป็นโควิดบ่เพิ่นยังว่าอยู่ว่าให้เขาเจ้าแหม
อืม
บ่บ่จัน
อืม
บ่บ่จ้าบ่ขอให้หนูอยู่นำแน่สั่นได้ให้อยู่
อืม
มีแม่มีลูก สามสี่คนกับพ่อทักมาแต่ทางไหน
อืม
ถ้าฟันเห็นจังสี่ ตามเลขเคยถึงศูนย์หาเด้
สูตรหาบ่แม่
แต่ว่าของเจ้าของหาศูนย์มันสี่หาศูนย์
เอาก็ตัวกันนี่ละแม่ตัวเดียวกันนี่ละแม่
ก็ตรงตัวเดียวกันอยู่แต่ว่าแม่บ่กลับนะซื้อเลข
อืมแม่มั่นใจเล่นบ่
มากอยู่มาหาศูนย์กับเก้าสอง
อืม
ก็เลขสามตัว ข้างบน
อืม
ซื้อแต่เลขสามตัว
อืม
อย่างละสามเลขแม่แต่ว่าตัวที่สี่หัน ตัวที่สี่เลขหมู่ฝากมาสิบแปดข้างล่างตัวเดียว
อืมสิบแปดของล่างตัวเดียว หมูฝากมาเนาะสิ
หมู่ฝากมาหมู่เพิ่นเคยถือ งวดก่อนเพิ่นก็ให้ถืออยู่
เพิ่นอยากแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะแม่เนาะ
เพิ่นให้เจ็ดศูนย์งวดก่อนนี่
อืม
แต่ว่าแม่บ่มักแม่ก็บ่ซื้อน้ำเพิ่นบัดนี้เพิ่นให้สิบแปด
อืม
ข้างล่างคือกันงวดก่อนเพิ่นให้ล่าง แต่ว่าเลขแม่มีสามตัว
อืม อืม
เอาสิให้เบิ่ง นี่
งวดนี้บ่ค่ะคุณแม่
วันนี้บ่แม่
นี่แหละงวดนี่แหละ
อืม
หนึ่งสิงหานี่แหละ นี่ตัวนี้ตัวที่แม่มัก
อืม ตัวใดแม่
นี่ตัวที่
สี่เก้าสอง
สอง
สี่เก้าสองเนาะค่ะคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นมักสี่เก้าสองแห้งว่าซั่น มักจนขี้สิยอดพุ่นละเพิ่นว่า
อืม นี่แหละ
วาย
ว่า ตัวร่องกับตัวนี้แหละ
ตัวรองกับสี่ห้าศูนย์เนาะค่ะ คุณแม่เฮาเพิ่นก็ฝันว่ามีคนมาขออยู่นำเนาะค่ะตามลัทธิเพิ่นก็ว่าห้าศูนย์แล้วเพิ่นก็ว่าเนาะ เพิ่นก็มักอยู่เพิ่นเคยถือเพิ่นว่าเนาะ
เคยถือ แต่ว่านี่เลขมูลสิบแปด
เลขสิบแปดหมู่ฝากมาว่าซั่น
มูฝากมาในของของแม่ในลาง
หลักห้า
อืม
เลย
หลักหก
รักห้ารักหก
ห้าหกแปดหก
แต่ว่าหมูเพิ่นว่าเลขเพิ่นติดแปดสิบแปดตัวเดียวข้างล่างเพิ่นว่า
ห้าเก้า
ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็มีละตกตัวของตัวว่าสั่นแปดหก
แปดหกเด้อ
อืม
สองตัวนี่ละเพิ่นว่าเป็นลาง
เอาละของหมู่บ่พลาดจักเทื่อบ่
บ่ถ้าผ่านจักเทีย
บ่
อืม
เพิ่นให้มาสามงวดแล้ว
อืม
อืม
เพิ่นให้มาวันมันก็เจ็ดศูนย์
อืม
ก็บ่มากว่ามันเลขตัวเก่า
เพิ่นก็อยากแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
เพิ่นอยากเต็มบันหมู่
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้คุ้มให้ซื้ออยู่
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมอืม สิบแปดนี่ติแม่
ซื้อเด้อเอาไปเลยว่าสิบแปดข้างล่างเพิ่นว่าของเพิ่นตัวเดียวเด้อของเพิ่น
อืม
บางนึงเพิ่นให้เจ็ดศูนย์แม่บ่มัก
อืม มันหนึ่งให้เจ็ดศูนย์ติ
เพิ่นบอกว่า เลขตัวนั้นเป็นได้เป็นได้ข้างบนอย่างเดียวเด้อหาว่าสั่นหวดก่อนก็ถือของเพิ่นอยู่เพิ่นมาหา
อืม
เป็นข้างเป็นข้างล่างว่าได้เด้อของตัวว่าสั่น เพิ่นบอก เพิ่น ผู้เพิ่นให้มา ออกมาละห้องเลยเจ้าของบ่ซื้อน้ำเพิ่นเนาะ
อืม
จ้ะ
เอา
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เห็นอยู่
เลขคุณแม่ขวัญเนาะค่ะ
สี่เก้าสอง สี่หกสองสี่ห้าศูนย์ อันของของสามตัวนี้เป็นข้างบนบ่
ข้างบน
ข้างบน
แล้วแต่สิตัดเลนเอาเนาะ
แล้วถ้าเพิ่นสิตัดเลนครับเพิ่น
แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม ส่วนข้างล่างก็หาหกแปดหกหาเก้าหนึ่งแปดอันนี้กลับบ่ส่วนหลายกลับบ่ข้าง
บ่
ก็ต้อง
ล่างนี่
บ่มีแต่ออกตรง
กลับบ่แม่
ออกตรงเลยแมันบ่
ตามออก
อืม อันใดคือโป๊ะเลย
แต่ว่าของโมนี่เพิ่นก็ว่าสิบแปดตัวเดียวนี่
บ่กลับก็ตับแตก <laughs>
อืม
เพิ่นกลับอยู่แล้วเพิ่นลางคนเพิ่นก็กลับอยู่แล้วซื้อเลขเนาะ
ตามหลักซื้อเลขละเนาะ เนาะ
แม่นอยู่ดอก
แม่นอยู่
ก็กันกันไว้ละดี
แม่นอยู่
ก็ต้องกลับคันบ่กลับมันก็เสียใจเนาะ
แม่นค่ะ มีส่ำนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่
นี่ซ้ำนี่แหละ
นี่แหละค่ะฝากเป็นแนวทางเนาะค่ะเลขคุณแม่ขวัญเพิ่นก็แบ่งปันมาให้เนาะค่ะ
จ้ะ เลข
เพิ่นก็ถือมาหลายงวดแล้วล่ะเนาะค่ะบางเที่ยเพิ่นก็ได้มาอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่กลับเลขเพิ่นก็เลย นี่
มั่นใจว่างนึงว่ามันจะออกโต๊ดก็เลยบ่ถ้าแม่นบ่ออกเต็งก็ต้องถือโต๊ดว่าสั่นสองหาหา
อืม แต่ว่าบ่ตัดเลน
ก็เลยก็เลยบ่ตัดเลน มันมันมาออก
อืม เจ็ดสองห้าป่ะ
เจ็ดสองห้า
มันออกเจ็ดสองหา
จ้ะ
งวดก่อนกับเขาโต๊ดอยู่เด้ เรียกแม่
อืม
อืม
งวดงวดรุ่นพุ่นน่ะบ่
งวดก่อนก่อนพุ่นบ่แม่นงวดบางนึงหัน
อ๋อสิบเจ็ดน่ะบ่
งวดสิบเจ็ดหั่นน่ะ
อืม
จ้ะ มันออกอีหยังว่าสิบเจ็ด
มันออกเจ็ด มันออกหาหนึ่งเจ็ด
เอาหาหนึ่งเจ็ดแม่นอยู่
อืม อืม
ของแม่เป็นเจ็ดหาหนึ่ง
อืมค่ะ
ก็บ่มาเจ็ดก็ตัดออกเอาแต่หาหนึ่งหนึ่งหาเลขสองตัว
ค่ะ
อืม
ว่า คือว่าล่ะเนาะบ่มักมันก็ บ่อยากซื้อ
บ่ บ่มักก็คือบ่มักติ
แม่นอยู่แม่
บ่มักก็บ่อยากมักบ่อยากซื้อ
บ่มักก็คือบ่มักคือว่า
จ้ะ
คุณแม่เรามักขันละว่าเรามักแล้วขึ้นเน็กใส่เลยเนาะ
นี่แหละตัวนี้แหละที่มากที่เดียวนี่
อืม อืมสี่เก้า
สี่เก้าสอง
สี่เก้า
สองมัก
นี่แหละ
สอง
แห้งว่าซั่น
สี่เก้าสอง
แม่มักแห้งเพิ่นว่า
จ้ะ
ถ้าว่า ส่วนมากก็สิ
แต่ว่าเก่ามันก็อาจจะเป็นหกเนาะมันก็อาจจะ
ถ้าว่าออก
ตวัดหัวขึ้นคือว่าล่ะแม่เพิ่นก็เลยให้ฝากมาอีก สี่หกสองเนาะค่ะนี่
สี่หกสอง
แม่ อืมสี่หกสอง
แต่ว่าตัวตัวเก่งมันนี่คือ
ตัวเก่งคือ
สี่เก้า
สี่
สี่เก้า
สอง
เก้าสองเนาะค่ะ
สอง
คันซื้อตัวเดียว
จ้ะ
จ้ะ
สี่เก้าสองมันหน่อยก็ซื้อตัวเดียว
แนวทางเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้ถ้าเสี่ยงโชค
แมน
แม่น
ถ้าซื้อตามบ้านเฮาก็สิบบาทเก้าบาทก็ได้บ่ซื้อหลาย
จ้ะพอได้ฟัง
จ้ะ
แต่ว่า
พอได้
ติ
ในกรุงเทพเพิ่นสิขายบ่เนาะ
ฟัง
ลอตเตอรี่แล้ว
เห็นเนาะค่ะขอบคุณคุณแม่เด้อค่ะที่ให้แนวทางท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
อืม
จ้ะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
เอามาทางนี้บัดหนูสิสรุปให้ท่านผู้ชมฟังเอา
อืม
สำหรับอันเลขแนวทางของคุณแม่ขวัญ
อืม
ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่ค่ะ แม่ขวัญก็ให้มาสี่เก้าสอง สี่หกสอง สี่ห้าศูนย์นะคะ ส่วนล่างนี่จะเป็นห้าหก แปดหก ห้าเก้า หนึ่งแปดเพื่อนของแม่ขวัญฝากมาค่ะ แล้วก็สี่เก้าสองนี่สิเป็นตัวเน้นเด้อค่ะ ตัวเก่งเลยค่ะท่านผู้ชม แม่ขวัญก็เลยกลับหัวให้สี่หกสองนี่หกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยกลับหัวให้นะคะท่านผู้ชม เนาะ อันสี่ห้าศูนย์นี่น่าจะเข้ากับเลขฝันดอกเนาะค่ะ นี่แหละจ้าแคปไว้ถ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกเนาะ ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆเด้อถูกหวยไปนำกันค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ